สวัสดีครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่บ่าวเมืองใต้พารวยนะครับ วันผมใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่บ่าวด้วยนะครับ จะได้หาคลิปดีๆมาฝาก เอฟ ซี ฝากแฟนคลับของพี่บ่าวนะครับ วันนี้เจอแล้วนะครับ เลขลับเมืองนอกนะครับ เจ๊ลำไยนะครับ วันนี้ได้มาเจอเจ๊ลำไยต้องสัมภาษณ์นะครับ ต้องเอาตัวเลขไปฝากแฟนคลับนะครับ เลขลับเมืองนอก ได้ข่าวเข้ามาเกือบทุกงวดนะครับผมไม่ค่อยพลาดนะครับผม เจ๊ลำไยนะครับ ต้องสัมภาษณ์นะครับ ต้องเอาตัวเลขไปฝากแฟนคลับนะครับ ทุกตัวเลขทุกแนวทาง ล้วนมีความเสี่ยงนะครับ ใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เดี๋ยวเราไปตามนะครับว่าตัวเลขของเจ๊ลำไย เลขลับเมืองนอกจะเป็นอย่างไรนะครับผม
สวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ะบ่พ้อกันโดนไปไสมาค่ะ
โอ้ยกับเพชรเดินสายงานประกันพร้อมเนาะทั้งงานป้ระกันงานเลขอะเดี๋ยวลงอยู่ดอก
โอ ค่ะ เป็นจั่งใดเลขลับเมืองนอกหลานล่ะเข้าดีบ่ค่ะจ้า
เรียกร้านสาวบ่
ช่วงนี้เข้าไหมครับเจ๊
เข้าอยู่นะก็เข้าทุกงวดอยู่แต่บางทีมัน้จะเข้าเป็นเลขวิ่ง
โอ
จับคู่ไม่ถูกแต่บางทีก็จับคู่มาถูก
อืมอืม ครับ
อืม
งวดหนึ่งหนึ่งก็เข้าหนึ่งหนึ่งงวดเมื่อกี้นะ
โอ้ โอ
สิบเอ็ดใช่ไห้ม
ครับผม
งวดก่อนงวดเมื่อกี้จะเข้าเลขวิ่ง เลขวิ่งแกให้มาเป็นเลขวิ่งศูนย์เนาะเมื่อกี้นะแต่แกจับคู่มาศูนย์หกศูนย์เก้าศูนย์สามศูนย์สี่
อืม อ่า ครับ
ไม่จับศูนย์แปดให้จับแปดศูนย์แต่เลขวิ่งเข้า
อืม คือ เลขหลานสาวใช่ไหมครับเจ๊
แม่นใช่
ที่อยู่เกาหลีเนาะ
อ่าจ้าจ้า
ครับเราก็ไม่ได้เจอกันนานก็ไม่ได้มาสัมภาษณ์เจ๊เนาะเพราะว่าต่างคนก็ต่างไป
จ้าจ้า
หางานทำงานทำการไปนะครับเนาะวันนี้ได้มีโอกาสมาเก็บเบี้ยประกันนะครับก็เลยเจอกันนะ
จ้า ค่ะเกมไม่เก็บ
<laughs> ครับผมเจ๊ลำไยนะครับผมคงจะจำกันได้เนาะ เอฟ ซี คงจำกันได้นะครับผม
ค่ะค่ะเพราะว่านานๆจะมาเจอกันเนาะ
ครับ ครับ
บางทีมันก็ไปคนละสายทาง
อืม
นานๆมา หลานสาวก็ส่งมาบางทีก็ได้อัดคลิปเสียงหลานแต่บางทีหลานก็ส่งมาเป็นตัวเลขให้เราก็มาจดลงเองอย่างนี้นะบางทีเขาไม่สะดวกเนาะ
ก็ เออ โอ้ อ๋อครับผม เอางวดงวดนี้ได้ยังครับเจ๊ส่งส่งมาหรือยังครับผม
รอบนี้เขาก็ส่งมาแล้ว
อืม
ส่งมาทางโทรศัพท์นี่แหละ
ครับมีตัวไหนบ้างเจ๊เจ๊คัดลอกให้ ฝากพ่อแม่พี่น้องทางบ้านหน่อยครับ
เจ๊ก็ได้คัดลอกลงไปในช่องแล้วแหละ
ครับผม
เดี๋ยวดูให้
เป็นเลขฝันบ่ค่ะหรือคำนวณ
มันจะเป็นเลขคำนวณแต่หลานสาวยังไม่ได้เน้นเด้อยังไม่ได้เน้นตัวไหน
บ่คันฝันบ่ค่ะ
เป็นชุดเต็มเลยเจ๊
แม่นใช่ชุดเต็ม
อืมชุดเต็มนะฮะเป็น
ชุดเต็มยังไม่ได้ตัด
เลขเกาหลีนะครับ
ยังไม่ได้เน้นแต่เลขวิ่งแกไม่ค่อยหลุดหรอกเอาไปวิ่งเอาเนาะอันนี้คือเลขตัวเลข เห็นไหม
เดี๋ยวเจ๊เจ๊ตั้งตรงกลางเลยครับเดี๋ยวให้กล้องซูมนะฮะ
ตัวเลข อืม อ่ะ จัดดูเลยว่ามันจะเข้า ช่องไหนก็ดูเลย
โอ้คือวิ่งบนห้ากับเจ็ด
ค่ะ
วิ่งล่างก็คือ เก้านะครับอืม
เลขวิ่งแกไม่ค่อยหลุดหรอกแต่บางทีแกจับคู่ไม่ถูก บางทีก็จับมาก็เป๊ะเลยตัวเลขนะ
ครับ ชุดนี้คือชุดเต็มใช่ไหมครับเจ๊
ค่ะชุดเต็มแกยังไม่ได้เน้นมาน่าจะเน้นโค้งสุดท้าย
อื
เดี๋ยวรอโค้งสุดท้ายอีกทีหนึ่งก็คงจะ
ม
วันก่อนหวยออกละมั้งถ้าแกให้มานะ
ครับ โอ้
ก่อนหวยออกวันหนึ่งนั่นแหละ
ครับก็คือภายในกระดาษแผ่นนี้นะเจ๊เนาะภายในชุดนี้นะครับเนาะ
จ้าจ้าจ้า ค่ะค่ะแต่ปกติมันก็อยู่ในชุดนี้แหละชุดเต็มนี่แหละ
ครับ อืม ครับ
ที่มันออกทุกงวดทุกงวดก็อยู่ชุดเต็ม
อื
แต่โค้งสุดท้ายเขาจะเน้นมาให้วงกลมมาให้เนาะเผื่อคนไหนทุนน้อยอะไรพวกนี้นะไม่เอาชุดเต็ม
ม ครับ ส่วนมากนี่เข้าวิ่งเหรอครับเจ๊
เข้าวิ่งและเข้าจับคู่นี่แหละแต่เอฟ
จับคู่
ซี ที่ดูในช่องเก๊เนาะ
ครับผม
ที่เขาซื้อชุดเต็มน่ะเขาได้ทุกงวดนะ
ครับ อื
ได้ทุกงวดที่เขาจับเอาทุกตัวน่ะ
ม ครับ
เขาก็ได้ทุกงวดอยู่ เขาจับเอาของหลานสาวทุกตัวคือไม่พลาด
ครับ
แกบอกว่าอย่างนี้ตั้งแต่ติดตามช่องมาก็คือเอาของหลานสาวชุดเต็มไม่เคยหลุด แต่บางทีก็เอาเลขวิ่งนั่นแหละวิ่งเอา
อืม
ก็ พิจารณาเอาเนาะตัวเลขมันก็เยอะอยู่จ้าจ้า
เป็นแนวทางนะครับเจ๊เป็นแนวทางนะครับผม
จ้าเพราะว่า
ก็ไม่เจอกันนานนะครับสำหรับแนวทางเลขลับเมืองนอกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวตัวเน้นๆก็ต้องใกล้ๆวันนะเจ๊เนาะ
ใช่เขายังไม่เน้นมาเจ๊ก็ยังไม่รู้เลยเพราะว่าเขายังไม่บอกมา
ครับ ถ้าถ้าถ้าเป็นตัวชอบของเจ๊เจ๊เจ๊ชอบตัวไหนครับผม
อ๋อถ้าตัวชอบบ่
ครับ
ห้าอะไรเนี่ยสามห้าเจ็ดนี่แหละตัวบนนี่แหละ
โอ้โหแตกสามตัวบ่อยไหมครับสำหรับเลขลับเมืองนอกเนี่ยครับผม เราก็ไม่ได้เจอกันนานเนาะ
มันจะมันมันมันจะมาสองตัวนะที่เขาให้
ส่วนมากเป็นสองตัวใช่ไหม
ที่สามตัวเขาให้มาเนี่ยคือเข้านะสองตัว
ครับ
ทุกงวดอยู่ถ้าดูดีๆนะงวดที่แล้วก็เขาให้มา เจ็ดหนึ่งสองมันเข้าหนึ่งเจ็ดเนาะแต่เขาจับมาแต่เจ็ดสองนะเขาไม่ได้จับมาเจ็ดหนึ่งนะงวดที่แล้วนะ
อืม โอ้ครับ
งวดก่อนเขาก็ให้มาอะไรที่มีหนึ่งหนึ่งนั่นแหละมันก็เข้าหนึ่งหนึ่งเขาจับเลขหนึ่งหนึ่งมาสองตัว อยู่ในสามตัวนี่แหละอยู่ในสามตัวนี่แหละบางทีเขาเขาไม่ได้จับมาตรงนี้นะเขาจับมาไม่หมด
ครับ อืม
เอฟ ซี ก็ไปตัดเอาอยู่ในนี้แหละเข้าอยู่ เพราะว่าสามตัวเขาเนี่ยเข้าสองตัวทุกทุกรอบอยู่
เป็น
ที่ดูตัวเลขนะ
เป็นหลานสาวเจ๊เนาะ
ค่ะ และเลขวิ่ง วิ่งเนี่ย วิ่งล่างงวดที่แล้วเขาให้วิ่งศูนย์ล่างเข้า
ครับ
วิ่งศูนย์ล่างเข้า งวดนี้ไม่รู้ล่างหรือบน
วิ่งนี่ส่วนมากวิ่งเข้าหลักหน่วยหรือว่าหลักสิบหรือว่าหลักร้อยครับผมส่วนมากนะฮะให้ เอฟ ซี ชัดเจนนะครับผม
ช่วงช่วงหลังๆมามันมันจะเข้าไปที่หลักหน่วยนะแต่ก่อนมาหลักสิบ
ครับ
ช่วงก่อนๆมาหลักสิบที่เข้าเกตงวดต่อกันน่ะเกตงวดซ้อนที่เข้าต่อกันหลักสิบ
อืม ครับ เจ็ด
ทีนี้มันมาหลุดอยู่สามงวดหรือสองงวดนี่แหละหลุด มาเข้ารอบหลังมันจะไปหลักหน่วย
อืม ครับ
ที่สังเกตดูนะ
นี่คือเลขทั้งหมดบ่ค่ะ
ตัวเลข ใช่เลขที่ที่เขาเลขวิ่งนะที่เลขวิ่งวางมานะมันจะไปหลักหน่วย สังเกตงวดที่แล้วมันมาหลักหน่วย
เจ็ดงวดซ้อนนี่คือเลขวิ่งใช่ไหมครับเจ๊
เจ็ดงวดซ้อนนี่คือเลขจับคู่ให้นี่แหละ
โอ
จับคู่
จับคู่มาแล้วก็ฟันตัวตรงอะไรนี่แหละบางทีก็อยู่ในตัวเน้นบางทีก็ไม่อยู่ในตัวเน้นคือ
้ ครับ
คือ
เจ็ดเจ็ดเจ็ดงวด
อ๋อ
หลายๆตัวนี้บ่ทันได้ฟันธง
แมน
ให้เพิ่นคัดกรองก่อนหรือว่า เอฟ ซี ไปคัดเอา
ค่ะ
เพื่อมักเนาะมันก็
จ้ามักมักคู่ใดก็จังค่อยไปตัดเอาล่องเบิง
ค่ะ อันนี้คือเป็นสูตรคำนวณมันหลายๆเนาะเจ๊เนาะ
จ้า สูตรคำนวณมันหลายๆก็สิมีเลขฝันเราอยู่ล่ะเพราะว่าบ่ได้สัมผัสเสียงเราเพราะว่าเราส่งเป็นตัวเลขมาให้เราบ่ว่าง
บ่ทันได้ฝันบ่
เราพิมพ์เป็นตัวเลขมาส่งมาให้เราบ่ทันว่าง้
โอ เราบ่ทันได้ว่างจะคุยนำก็เลยบ่ได้เว้าความฝัน
แม่น แม่นเรา เราเลยบ่ได้เอาความฝัน
เราสิเอาความฝัน
โค้งสุดท้าย
มาเกี่ยวกันจั่งซี้บ่
แม่นมันสิมี
มาตัด
อยู่ในนี้มันจะมีเลขความฝันกับเลขล็อกเรามันก็เลยสิเป็นหลายแต่เราว่าเน้นๆมาว่ามันจะมาเน้นตัวใดจังซี่นะ
อืม อืม
เลขฝันเป็นตัวใดเลขล็อกเป็นตัวใดก็คือบ่ได้คุยกันเราส่งเป็นตัวเลขมาเราบ่ว่าง ก็เลยจะให้มาเป็นตัวเลขมา
อืม เพิ่นเพิ่นอยู่ไสก่อคะเนี่ย
อยู่เกาหลี
อยู่เกาหลีไปเฮ็ดงานบ่ค่ะ
อืม
แม่นเฮ็ดงานอยู่เกาหลี
อืมไปทำงานอยู่เกาหลีได้โดนแล้วเด้เนาะเจ้เนาะ
แม่นโดนแล้ว
ก็เลยเป็นที่มาของเลขลับเมืองนอก
ครับผม
ค่ะ
ค่ะที่มาที่ไปคือเฮ็ดงานอยู่เกาหลีค่ะท่านผู้ชม
เป็นแนวทาง
เพิ่นเป็นผู้ใดเป็น
เป็นหลานค่ะ
เป็นหลานสาว
เป็นลูกพี่ลูกน้องล่ะไป เป็นลูกผู้น้อง
อืม
อันเจลำไยเป็นลูกผู้พี่เพิ่นก็เลยเอิ้นป้ามันก็เลยมากันแบบนี้ถ้ากันก็จะเอิ้นพี่
อืม
จ้ะก็จะเรียกพี่กับน้องนั่นล่ะ
ค่ะ
พี่พี่สาวน้องสาวนั่นล่ะถ้าจะเรียกให้มันถูกต้อง
อืม
ก็เรียกเรียกเอิ้นเอิ้นกันไปเพื่อเพื่อลูกเพื่อหลานเฮาเนาะ
ค่ะมื้อนี้เจ๊ลำไยก็เป็นแนวทางเนาะค่ะสอบจังตามบ่มักก็ผ่านเนาะเจ๊เนาะ
จ้ะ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 
คือยังไม่ได้ฟันธงก็เลยเลขยังหลายตัวอยู่ เดี๋ยวใกล้ๆมื้อจั่งใดก็ให้สัมภาษณ์ในเด้อเจ๊ลำไย
จ้ะจ้ะเดี๋ยวใกล้
ค่ะว่าเพิ่นสิฟันธงเน้นออกมาตัวใดค่ะ
ค่ะเดี๋ยวมาสุดท้ายก็มาตามกันอีกเนาะ
ครับผมนั่นก็เป็นเลขลับเมืองนอกนะครับของหลานเจ๊ลำไยนะครับผมใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ทุกตัวเลขทุกแนวทางก็เหมือนที่พี่บ่าวบอกนะครับล้วนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ใครชอบก็แคปหน้าจอไว้นะครับผมเดี๋ยวพี่บ่าวจะตามโค้งสุดท้ายให้อีกทีนะครับเลขลับเมืองนอกเดี๋ยวจะมีตัวเน้นนะครับแต่เลขก็ไม่กี่คู่นะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับผม เอาไปตัดเอาไปพิจารณานะครับผม พี่บ่าวก็ขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ